แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นของครั้งหน้านะคะ อาจารย์มีความรู้สึกว่าเวลาการติวการทำข้อสอบหรืออะไรก็ตามอ่ะในเมื่อเราต้องไปเจอ choice เราลองมาดู choice เลยแล้วกันว่าเราอ่ะถ้าเจอ choice อย่างเงี้ย เฮ้ยอาจารย์มีการวิธีคิดอย่างไรนะคะ แล้วเราจะปรับวิธีคิดที่อาจารย์พูดเนี่ยเอามาใช้ในการทำข้อสอบอย่างไรบ้างนะคะ ต่อมา ก็จะมา แนะนำเรื่องของบทคัดย่อสารบัญและส่วนต่างๆของงานวิจัยคร่าวๆนะคะ เชื่อว่าบางคนได้ไปดูรายละเอียดมาแล้ว นะคะ ก็ชื่นชมนะคะ ประเมินเครื่องมือนะคะ แล้วก็งานวิจัยจะเป็นบทสุดท้ายของ หนังสือเอกสารประกอบการสอน นะคะ อาจารย์ก็จะให้ดูตัวอย่างที่อาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้ทรงคุณวุฒิในการตรวจนะคะ ก็จะเป็นเครื่องมือของนักศึกษาปริญญาตรี ของคณะเราเนี่ยแหละ นะคะ จะได้ดูคร่าวๆว่า เฮ้ย ตอนเราไปฝึกสอนเราต้องส่งอะไรให้ผู้ทรงคุณวุฒิบ้างนะคะ จะเชิญอาจารย์ท่านไหนบ้างในการตรวจเครื่องมือนะคะ แล้วก็มีงานวิจัยของอาจารย์มหาลัยอื่นเนอะเป็นให้อาจารย์ประเมิน อาจารย์จะให้ดูแบบฟอร์มเฉยๆนะคะ แล้วก็ดูผลการประเมินที่อาจารย์แนะนำเขา จะไม่ได้พาไปดูงานวิจัยเขาเนอะเพราะว่ายังเป็นความลับอยู่นะคะ แล้วก็สอบถามข้อสงสัยนะคะ แล้วก็เลิกคลาส นี่คือกิจกรรมทั้งหมดวันนี้ ให้อาจารย์ตีเวลาน่าจะประมาณสัก2ชั่วโมง แล้วอีกชั่วโมงหนึ่งอ่ะ อาจารย์อยากให้ไปลองทำบทคัดย่อนะคะ สารบัญ ที่เราทำบท1ถึงบท5เรียบร้อยแล้วนะคะสองส่วนเนี้ยส่วนต่างๆของงานวิจัยก็คือภาคผนวกเนอะอาจารย์เชื่อว่าแผนมันจะมาก็ต่อเมื่ออาจารย์นิเทศเร่ง ดังนั้นอาจารย์จะยังไม่เอาเรื่องของแผนนะ เพราะว่า เรามีเรียนเรื่องของวิชาการจัดการเรียนรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีเรียนเรื่องของ เครื่องมืออื่นๆอีกนะคะ แบบทดสอบการวัดและประเมินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ งานวิจัยมันเกิดจากหลายๆส่วนมาด้วยกันนะคะ อาจารย์ก็จะเอา5บทที่ไม่มีใครจะมาสอนเรานะคะ ได้ในวิชาอื่นมากนักเนอะก็จะเน้นที่รายวิชานี้ แล้วก็ที่เหลือก็คือเราต้องต่อสู้ดิ้นรนนะคะ เพื่อให้ได้ความรู้มาแล้วก็เอาไปทำอ่ะนะคะ ใครฟังอาจารย์ไม่เข้าใจเนอะมีอาจารย์อยู่เยอะแยะเต็มไปหมดในโลกออนไลน์นะคะ หรือว่าเราจะเป็นอาจารย์ของตัวเองไปดูงานของคนอื่นนะคะ แล้วก็ทำตามเขานะคะ อะไรก็ได้ที่มันสุดท้ายแล้วมันเราสำเร็จอะนะคะ อาจารย์ก็ยินดีชื่นชมเราไปทุกอันนะคะ นี่คือรายละเอียดที่อาจารย์จะกล่าวถึงทั้งหมดในวันนี้นะคะ ประมาณ2ชั่วโมงนิดๆนะคะ ตอนแรกก็2ชั่วโมงตอนนี้บอกเริ่ม2ชั่วโมงนิดๆนะคะ ก็จะพยายามควบคุมเวลาก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอะไหวไหมนะ ถ้าใครยังง่วงอยู่เนาะเปิดเพลงเปิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หยิกตัวเองนะคะ ล้างหน้านะคะ สมัยก่อนอาจารย์เอากาแฟ ผงๆอะ ที่ไม่เติมอะไรเลยอะ ใส่ปากเลยนะ ตื่น นะคะ โหดชีวิตสมัยก่อนก็โหดเหมือนกันนะคะแล้วก็คิดว่าตอนนี้เราก็เหนื่อยหนักจะแย่แล้ว อาจารย์ก็ว่าอาจารย์ก็เหนื่อยเหลือเกินนะคะนอนก็ไม่ค่อยได้นอนเหมือนกัน นะทุกคนปิดห้องนอนเลยดีใช่ไหมคะไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวพวกแกก็คะแนนน้อยคะแนนน้อยก็บ่นอีกนะคะ อันนี้นะคะก็ขอบคุณผอ.หนุ่มครับนะคะ ท่านผอ.หนุ่มนะคะได้นำข้อสอบชุดนี้ใส่ไว้ในโลกของอินเทอร์เน็ตนะคะอาจารย์วงเฉลยไว้เรียบร้อยแล้วหลักการของอาจารย์คือ อาจารย์มีความรู้สึกว่าอาจารย์เป็นคนจำได้ ข้อดีของอาจารย์นะไปหาข้อดีของตัวเองให้เจออาจารย์รู้สึกว่าอาจารย์เป็นคนจำได้คำว่าจำได้ของอาจารย์ก็คือ อ่านอันไหนแล้วก็ชอบจำอันนั้น บางครั้งมันไม่ถูกต้องก็ดันไปจำมันอีก อันนี้เขาเรียกว่ากรรม <laughs> ใครมีกรรมแบบอาจารย์ก็ควรจะเอาหาที่มันเฉลยมาเลยอะค่ะอ่านโจทย์อ่านเฉลยอ่านโจทย์อ่านเฉลยเร็วด้วยนะคะแล้วก็ทำให้เราอะ พร้อมไปต่อสู้กับข้อสอบนะคะเพราะว่าชีวิตการเป็นนักเรียนนะคะ เรียนมาทั้งเทอมแล้วก็มาสอบพร้อมๆกันนะคะทุกวิชาที่เราเรียน ดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องควบคุมเรื่องของเวลานะคะแล้วก็ให้ความสำคัญกับทุกรายวิชานะคะไม่ใช่ว่าให้วิชาอาจารย์น้อยสุดนะคะ การวิจัยเซลนะคะจะยังไงก็แล้วแต่เราอะไม่ได้อะไรมากมาย วันนี้โลกสดใสโลกเอาสีชมพูสักหน่อยดีกว่า <laughs> นะคะการวิจัยนะคะการวิจัยคืออะไรเรียนมาทั้งเทอมเลย พูดแต่ว่าวิจัยวิจัยไปทำวิจัยบทนั้นทำวิจัยบทนี้นะคะมันคือกระบวนการศึกษาค้นหาคำตอบ นะคะกระบวนการศึกษาค้นหาคำตอบแบบก็ควรจะเป็นคำตอบที่มันต้องเป็นยังไง มีวิธีการและใช้ระยะเวลาพอสมควรนะคะ ใช้ระเบียบวิธีการที่เป็นทางวิทยาศาสตร์นะคะ มาใช้ในการที่จะหาคำตอบสิ่งเหล่านั้น อาจารย์หนูไม่เห็นจะเข้าใจเลย วัตถุประสงค์การวิจัยเราอะนะคะแล้วเราก็มีการตั้งสมมุติฐานก็คือการคาดเดาคำตอบไปล่วงหน้า บท 5 ที่พวกเราเพิ่งทำส่งอาจารย์กันมีการสรุป คำตอบของแต่ละวัตถุประสงค์ ตบโคชาดอีกหนึ่งครั้งอ๋อ วิจัยก็คือกระบวนการหาคำตอบนะคะอย่าง มีระบบระเบียบหรือว่าเป็นวิทยาศาสตร์ เนี่ยบางครั้งมันจะไม่ได้ตรงเป๊ะถึงขั้นนี้แต่หาคำ keyword เหล่านี้ให้เจอ นะคะแล้วก็บางครั้งเนอะข้อสอบนะ ถ้าเรามีแบบข้อก้ำกึ่งกันนะคะ เราก็ต้องเป็นยังไงค่อยๆตัด choice ที่มันแบบไม่ถูกเลยออกนะคะอย่าได้ไปเดาข้อที่มันไม่ถูกเลยนะคะพอดีหนูคิดว่าถ้าหนูกด กาเลี่ยงข้อสอบได้นะคะหนูจะอัจฉริยะ ไม่จริงนะคะไม่จริงกาให้มันถูกนะคะ นะข้อหนึ่งนะค้นหาคำตอบนะคำ keyword ที่อาจารย์เคยเจอก็คืออย่างเป็นระบบระเบียบมีวิธีการทางวิทยาศาสตร์ประมาณแนวนี้นะคะ ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของการทำวิจัย นะคะ ทำบัณฑิตนิพนธ์ส่งอาจารย์ทำรายงานวิจัยส่งอาจารย์ได้ตังค์ปะ ไม่ได้เลยค่ะอาจารย์ขอเบิกที่อาจารย์ธิดารัตน์ไม่มีให้เบิกนะคะทำให้มีรายได้จากการทำวิจัยนะมันก็ไม่ใช่ประโยชน์เนอะแต่แก้ปัญหากับผู้เรียนนะคะที่เรียนไม่ค่อยรู้เรื่องมีความทุกข์ทางใจนะคะของแนะแนวนะคะของชีวะก็คือ วัฏจักรสอนเท่าไหร่ก็จำไม่ได้ระบบก็จำไม่ได้นะคะเราใช้กระบวนการวิจัยของเราเข้าไปนะคะ ช่วยแก้ปัญหาอย่างถูกต้องนะคะเพราะว่าเรามีระบบระเบียบไง มีวิธีทางวิทยาศาสตร์ที่แบบ ตรวจสอบได้นะคะว่ามีความน่าเชื่อถือเกิดความรู้ใหม่ นะคะอาจารย์คะทำไมอาจารย์ไม่เอาว่าจำรายได้จากการทำวิจัยเพราะว่า ประโยชน์เนอะมันสามารถเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้นึกออกไหม ถ้าเราไปจำรายได้อะที่มันไม่ใช่ประโยชน์ของการทำวิจัยอะก็คือเป็นคนเก่งอย่างเงี้ย มันเปลี่ยนได้อาจารย์ก็เลยต้องอ่านช้อยที่มันเป็นประโยชน์ไปด้วยจะได้อ๋อจำได้ทั้งสองฝั่งนะคะ ต่อมาการสำรวจ นะคะ ค้นคว้าเบื้องต้นนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาความจริง โอ้โหมีคำว่าสำรวจมาเชื่อไหมบางคนนะ อาจารย์ค่ะข้อสอบมันต้องลองหนูแน่ๆเลยค่ะอาจารย์หนูจะไปเอาช้อยอื่น นะคะเชิงประยุกต์นะคะเหมาหมดเลยลูก อะไรที่ เขามีตอนเราเรียนม.ต้นกับม.ปลายนะมันจะมีบริสุทธิ์กับเชิงประยุกต์บริสุทธิ์ก็คือการคิดคำนวณ E เท่ากับ mc กำลังสอง อาจารย์รู้ <laughs> นะคะก็คือพวกแบบทางวิทยาศาสตร์เรื่องของอธิบายปรากฏการณ์ธรรมชาติเงี้ยเป็นพวกวิจัยบริสุทธิ์ ที่เหลือก็คือวิจัยเชิงประยุกต์ทั้งหมดการพัฒนาผลิตภัณฑ์ทำนู่นทำนี่นะคะดังนั้นแล้ววิจัยเชิงประยุกต์จะค่อนข้างกว้างมากนะคะดังนั้นถ้าเป็นการหาความจริงแบบสำรวจเบื้องต้นก็ตอบงองูได้เลยนะคะ ข้อสอบอย่างนี้อย่าพยายามไปออกเนาะเพราะว่าแบบมันคำตอบมันอยู่ในโจทย์อะนะคะเรียนรู้จาก ในฐานะที่ในอนาคตเราต้องไปเป็นครูด้วยนะควรจะรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ เสร็จแล้ว40ข้ออาจารย์จะให้ลองทำ นะจะได้ตื่นขึ้นมา วันนี้นะเราต้องทำข้อสอบ40ข้อ นะคะ เดี๋ยวจะแบบเรียนแบบไม่มีจุดมุ่งหมายไงต้องบอกก่อนเนี่ย วัตถุประสงค์เพื่อพรรณนาบรรยาย ก็ต้องวิจัยเชิงพรรณนา อธิบายปัญหานำไปสู่ทฤษฎีต่างๆตามเหตุผล มีเหตุผลก็ต้องเป็นเชิงเหตุผล นะคะนำผลของการวิจัยไปใช้ประโยชน์ด้านอื่นๆต่อไปเมื่อกี้ที่อาจารย์เขาพูดว่ามันนำไปใช้ประโยชน์ก็คือเชิงประยุกต์ อ่านช้อยอีกทีหนึ่ง ให้เกิดประโยชน์ประยุกต์ก็คือทำให้ได้และนำไปใช้ประโยชน์เหตุผลก็คือพรรณนาอธิบายเหตุผลออกมาว่ามันคืออะไร